ขอวิธีการจัดการรักทางไกลหน่อยครับคนมีปัญหารักทางไกลจะมีปัญหาเรื่องหนึ่งหงครับแสดงออกว่าไม่ไว้ใจคนที่แสดงออกว่าไม่ไว้ใจทุกอย่างจะยิ่งแย่สองครับการท้าเลิกกันไม่ว่าจะเป็นผ่านแชทนะครับผ่านไลน์ผ่านอะไรก็ตามแต่คือคนมันอยู่ไกลกันโอกาสที่จะมัน,มนจะเลิกกันเนี่ยมันมีสูงอยู่แล้วครับสามครับคือการที่มีกิจกรรมที่เรียกว่าเซ็กโฟน ขอวิดีโอขอดนูนู่นนะี่นั่นอันนี้ยิ่งพังไปกันใหญ่เลยโคตรพังสุดๆเพราะมันทําให้อีกฝ่ายหมดซึ่งความตื่นเต้นในตัวของคุณครับแต่วิธีการบริหารรักทางไปคืออะไรหนึ่งครับทําให้อีกฝ่ายคิดถึงตลอดเวลาครับการทําให้คนคิดถึงคุณตลอดเวลานั่นหมายความว่ามันต้องมีเครื่องเตือนใจอีกฝ่ายบางอย่างการทําให้คนคิดถึงเนี่ยมันมี2ขาครับขาแรกคือกลิ่นครับขาที่2คือได้ยินครับ เทคนิคที่สองครับยิ่งอยู่ไกลกันเนี่ยคุณจะต้องพยายามเตือนใจอีกฝ่ายครับด้วยการฟังแช่แล้ครับบางทีเพลงเพลงหนึ่งกาลังออกมาใหม่ครับคุณรีบแชร์ลิงก์ครับหรือส่งให้เขาครับพอเขารู้สึกว่าเอาเพลงนี้ยังไม่เคยฟังเลยนะครับแล้วคุณส่งให้อีกฝ่ายก็ฟังครับคราวนี้เนี่ยพออีกฝ่ายพอเพลงนี้เนี่ยมันเปิดที่ไหนอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าสมองจะเชื่อมโยงมาที่ใบหน้าของคุณเป็นคนแรกครับเพราะคุณเป็นคนส่งให้เขาเองครับสมองจะเชื่อมโยงกลับมาที่คุณครับ 3าครับคุณจะต้องใช้ชุดคำพูดจากคอสสั่งรักครับใน Ep.18 เรียกว่าเทคนิคการขายฝันครับการขายฝันกันเลยครับการทำให้อีกฝ่ายคาดหวังคาดหมายหรือมีความฝันที่จะได้ใช้ชีวิตแบบเลิศหรูในอนาคตเรื่องนี้นะครับให้ไปทบทวนอยู่ในคอร์สสั่งรักครับยังไงก็ต้องเรียนคับเรื่องนี้คนมีความรักต้องเรียนสั่งรักครับ เพราะคุณจะเข้าใจกลไกลสมองของมนุษย์ครับว่ามันอยากมีความรักเพราะอะไรจริงๆคนไม่ได้อยากได้ตัวเราหรอกครับมันแค่อยากได้รับความรู้สึกจากการมีเราครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักและเอาใจนะครูความเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับราคาเต็มเนี่ยแปดพบาทครับคุณจะสังเกตว่าผู้หญิงแกร่งผู้ชายมักจะทิ้งเสมอหรือผู้ชายที่พยายามทำดีเพื่อครอบครัวต่างๆเนี่ยแฟนก็มักจะทิ้ง เขาไปเสมอครับเพราะอะไรครับจริงๆแล้วเนี่ยคนอยากเอาใจคุณอยากรักคุณอยากทนุถนอมคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์ไม่ใช่ว่าคุณทุ่มเทแรงกายแรงใจออกไปได้มากเท่าไหร่แต่มันเป็นเพราะคุณกระตุ้นความอยากของอีกฝ่ายได้มากเท่าไหร่จงหากังนะั้นเนี่ยจากราคาเต็ม8,900บาทครับโปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้ครับครูคอมให้ราคาอยู่ที่990บาทครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโปรเ9 0เฉพาะ3ท่านสุดท้ายเท่านั้นที่แคปเจอร์คลิปนี้นะครับส่ง ไปที่ไลน์แอดครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ